พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่ในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ รวมทั้งสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบอื่น ๆ ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง จุดมุ่งหมายสำคัญคือการพัฒนาคนไทยให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นพลเมืองดี มีวินัย รู้จักสิทธิและหน้าที่ ควบคู่กับความรับผิดชอบ ภูมิใจในความเป็นชาติไทย เคารพศาสนาและพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม มีจิตสำนึกในความพอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ใฝ่เรียนรู้ รอบรู้ รอบคอบ มีคุณธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ในเรื่องที่สนใจ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายเกินควร เพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และนำไปปรับใช้ในชีวิต หรือส่งต่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มุ่งเน้นการเสริมสร้างศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว และชุมชน โดยอาจได้รับการรับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สำหรับผู้ที่พ้นวัยเรียน หรืออยู่ห่างไกลจากสถานศึกษา ยังคงสามารถเรียนรู้และได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อในระดับสูง ผ่านระบบการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่จัดขึ้น เพื่อให้การศึกษาเข้าถึงทุกคนอย่างเสมอภาคและทั่วถึง การเรียนรู้ไม่เคยมีวันสิ้นสุด เพราะทุกคนมีศักยภาพในการเติบโตและพัฒนา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย พร้อมเคียงข้างคุณ ในทุกก้าวของการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยทีมครูและบุคลากรมืออาชีพ ที่ทุ่มเทแรงใจและแรงกาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง นำทีมโดย นายกรกิจ ชยังกุลวงศ์ ครู พร้อมด้วยบุคลากรสายสนับสนุน นายวัชรินทร์ ทองมี บรรณารักษ์ปฏิบัติการ และว่าที่ร้อยตรีหญิง รัตตินันท์ แสนคำล่า บรรณารักษ์มากความสามารถ ที่พร้อมดูแลแหล่งเรียนรู้ให้เข้าถึงง่าย ทันสมัย และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ คณะครูศูนย์การเรียนรู้ผู้เสียสละประกอบด้วย นางพัชระนันท์ อินดี นางสาวสุภรัตน์ คงที่ นางสาวอลิสา คำแก่นแก้ว นางดาราวรรณ รักวุ่น นางสาววิจิตรา โตมั่น นางสุภัตรา อยู่กลัด นางสาวปวีณา บ่ายคล้อย นายบุญมี มากมูล นายอุดมโชค สิทธิศักดิ์ นายสมชาย นาโตนด รวมถึงครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ผู้ทำงานใกล้ชิดกับชุมชน ได้แก่ นางสาวแสงเดือน โตพ่วง และนายสยาม อ่ำอุ่น จ้างเหมาบริการ นางสาวยานวดี ปิญญา พวกเขาทุกคนคือพลังขับเคลื่อนสำคัญที่ร่วมกันผลักดันให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย เป็นพื้นที่แห่งโอกาส และเป็นแสงสว่างทางการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับสำหรับทุกคนในชุมชน ตลอดชีวิต เรียนรู้เพื่อพัฒนา ก้าวหน้าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า